ถ้าจะพูดถึงการเสียเวลา คุณคิดว่าชีวิตของคนเราเสียเวลากับเรื่องอะไรที่เป็นการเสียเวลาเปล่าประโยชน์ไปอย่างมากได้บ้าง เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าหนึ่งในนั้นก็คือความโกรธ ความโกรธคือความไม่พอใจเมื่อคนอื่นได้ล่วงละเมิดหรือกระทำสิ่งที่เราไม่ชอบต่อพื้นที่ส่วนตัวของเรา หรือล่วงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเรานั่นเอง แต่ความโกรธในบางกรณีก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเสียเวลาไปเปล่าๆได้เช่นกัน ถ้าเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องที่สลักสำคัญอะไรมากนัก เป็นเรื่องที่จะลดทอนพลังงานชีวิต เป็นเรื่องที่เรียกร้องให้เราเข้าไปจัดการกับอีกคน แต่ได้ไม่คุ้มเสียเอาเสียเลย มีสุภาษิตโบราณได้กล่าวเอาไว้ว่า สามัญสำนึกที่ดีกระทำให้คนโกรธช้า และที่มองข้ามการละเมิดไปเสียก็เป็นสง่าราศีแก่เขา สามัญสำนึกที่ดีในที่นี้มีความหมายว่า มีความสุขุมรอบคอบ มีการใช้สติปัญญาที่จะหาเหตุผลทำให้เราโกรธช้า หรือมีความอดทนมากขึ้น เป็นการคิดใคร่ครวญว่าเราจะใช้เวลาไปกับความไม่พอใจในเรื่องนี้มากน้อยเพียงใด คุ้มหรือไม่คุ้ม เพราะในโลกนี้มีคนมากมายที่พร้อมจะสร้างความไม่พอใจให้กับเราได้หลายร้อยเรื่อง แม้จะดูไม่ยุติธรรมเลยที่เราจะต้องถูกล่วงละเมิด แต่เราคงจะไม่ลงไปจัดการกับบุคคลเหล่านั้นครบทุกเรื่องเพราะคำว่าฉันยอมเธอไม่ได้เลยสักคน เหตุผลและปัญญาจะทำให้เราแยกแยะได้ว่าเรื่องใดที่เราจะไม่ยอมเสียเวลา และจะทำให้เราประเมินว่าเรื่องราวต่อไปนี้แก้แค้นกลับไปก็ได้ไม่คุ้มเสีย ความโกรธที่ยั่วยุให้เราต้องแก้แค้นครบทุกราย อาจจะไม่ได้ทำร้ายเราแค่เรื่องเสียเวลาเท่านั้น เพราะความโกรธอาจจะเป็นกับดักที่จะทำให้เราตกไปอยู่ในฐานะผู้ทำลายล้าง ซึ่งจะนำปัญหาความยุ่งยากมาไม่รู้จักจบจากสิ้น เพราะความโกรธสามารถมีได้ในทุกๆคน และการรบแบบกลับไปกลับมา ก็อาจจะลดทอนกำลังสติปัญญาในการทำมาหากิน หรือทำสิ่งอื่นๆที่ดีในชีวิต สุภาษิตโบราณนี้จึงแนะนำให้เราก้าวข้ามผ่านการล่วงละเมิดในบางกรณีไปเสีย และการที่ไม่รู้จักควบคุมความโกรธ ก็อาจจะทำให้เราขาดความยับยั้งชั่งใจ เกิดความขมขื่นในชีวิต และลุกขึ้นทำลายล้างอีกฝ่าย และทำให้เราตกอยู่ในสถานะของคนที่ไม่สามารถจะถูกเรียกได้ว่าผู้ดีได้ โกรธได้แต่อย่าทำบาป โกรธได้แต่ต้องรู้จักควบคุมตนเอง การมองข้ามการล่วงละเมิดของบางคนไปเสีย ก็รักษาให้เรามีสง่าราศีของชีวิตของความเป็นผู้ดี เราสามารถที่จะทิ้งให้ผู้ที่ล่วงละเมิดเราได้รับผลร้ายของสิ่งที่เขากระทำ และให้เราก้าวต่อไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ใช้เวลาที่จะทำมาหากิน มีความสุขกับคนที่เราควรจะคบค้าสมาคมด้วย ปัญหาทุกอย่างในชีวิตอาจจะไม่ต้องถูกเราจัดการไปเสียหมดเลยก็ได้ หลายๆปัญหาเป็นธรรมชาติของโลกนี้ และมีไว้ให้เราก้าวข้ามผ่านเท่านั้น สามัญสำนึกที่ดีกระทำให้คนโกรธช้า และที่มองข้ามการละเมิดไปเสียก็เป็นสง่าราศีแก่เขา สวัสดีครับ